บ้านน๊อคดาวนั่นนี่ มีนเพิ่นว่าราคาล้านกว่านั่นนี่
ร้านเหรอคะ
สั่งมาจากวรินทร์นะ ดู ไม่ต้องสร้างนะนี่
ซื้อบ้าน
<laughs> บ้านสำเร็จ ล้านกว่าบาท ก็สวยดีเนาะ ดูไม้
แต่
ดูฮะ
อยู่ฤดูร้อนนี่ร้อนไหม
ไม่น่าจะร้อนนะแต่ว่า ฤดูฝนนี่ต้องระวัง
เปิดได้ไหม
เปิดได้ไหมเปิดดูสิมีน เปิดดู เพิ่นบอกว่าให้ชมได้ ถอดรองเท้าไหมหนู
ถอดนะคะมีฝุ่นไม่ว่าน มีฝุ่นนี่ไม่ต้องถอดหรอก
นะ ดู อุ้ยเย็นสบายสวยดีเนาะ แต่ว่าถ้าฤดูฝนต้องระวัง ฝนมันจะสาดนะ แต่ก็สวยดีอยู่นะนี่ดู โอ้ยสำเร็จเลยไม้
กำลังจะทำไฟ
กำลังทำไฟเพิ่นบอกว่าไม่ชมได้ นี่ก็เป็นห้องหนึ่ง นี่ สงสัยฝ้านี่เรามาทำเองหรือเปล่าเนี่ยเนาะ
ใช่
มีกี่ห้องนอนนี่นี่มีห้องน้ำ อ๋อมีห้องน้ำอันนี้ห้องอะไรนี่ อันนี้ก็อีกห้องนอนหนึ่งมั้ง
ห้องนอนสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
นี่ห้องอะไรนี่
ห้องนอนเหมือนกันสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ล้านกว่าบาทคุ้มไหมเนี่ย <laughs> เนาะดี เลือกมาวางได้เลยเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นระเบียง สวยดีสวยดี มีฝ้าด้วยเป็นฝ้าหลุมไม้นะนี่ ใครชอบ ก็สั่งซื้อมาตั้งวางตรงที่ดินได้เลยหนูชอบบ้านไม้ไหมล่ะ
ดูก็ชอบ
แต่ว่ากลัวปลวกบ่
แต่ว่า มันก็น่ากลัวถ้าอยู่นานๆ
เหรอนี่ระเบียงนะสวยๆ